สวัสดีค่ะพี่น้องขา มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ย มันอ้าวแฮงค่ะ หล่าก็เลยอยากกินแนวเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ นะคะ กินเส้นนะพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาพริกใส่เข้าไปอีกก่อน พริกผัดค่ะ บักหลาย สิกินหมดบ่ล่ะ อ่ะ ร้อนๆ เลยนะคะนี่ หล่าเพิ่งเฮ็ดมาใหม่ๆ อู้ เส้นแม่มันเหนียวหนืดดีแท้เนาะ อื้อหือ เผ็ดเปรี้ยวหวาน รสที่หล่ากินน่ะ หมูสับ ปรุงรส ปั่นเป็นก้อน อันนี้หล่าใส่เพิ่มนะคะ หอมนัวมากค่ะ เมื่อยๆ มาก โอ้ ตรงๆ นะพี่น้อง ขี้คร้านเนาะค่ะเนาะ แฮงอากาศร้อนจั่งซี้ จบที่เดียว สะดวกสบาย สิขี่รถไปซื้อก็ฮ้อนแดด กว่าสิได้กิน สิมาต้มน้ำสต๊อก น้ำก๋วยจั๊บเอง มื้อหนึ่งก็จั่งค่อยได้กินละ เส้นนุ่มมาก เหนียวอ่ะ อร่อย เป็นจั่งใดน้อ เป็นตาม่วนบ่ค่ะ สงกรานต์ พากันสาดน้ำเนาะ วันนี้วันสุดท้ายนะ เพราะว่าต้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านอาจจะเดินทางแต่วันนี้แล้วก็ได้ค่ะ อร่อย กินบ่สุภาพขออภัยนำเด้อค่ะเด้อ มันแซ่บนะ กระเทียมเจียวเพิ่นก็มีให้ หมูยอ ผงซุปมีให้หมด พริกก็มี พริกเพิ่นเผ็ดอีหลีพี่น้อง เผ็ดหอม อิ่มได้เลยนะ เจอแบบนี้ เหงื่อแตก แซ่บแฮง น้ำก็เลย พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า